สวัสดีครับพวกเราครับสายไฟแคสเตอร์กันนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน map การทำลายข้าวของ gaming ไอ้ yes ครับวันนี้เราจะมา เล่นการทำลายข้าวของแบบมีไม่จำกัดเลยนะครับ เราจะไปทำลายเรือกันนะครับ ดูดิผมจะใช้ พายเจ พายจากป้า โอเคแต่ผมต้องรีบวิ่งเลยนะครับ มันเป็นระเบิด เดี๋ยวผมต้องใช้พายจากป้าโอเคนะครับ เฮ้ โอ้ยเย็บ ได้ ได้มาแค่พันกว่าเองครับ ใช้ปืนสมอนี่แหละครับยิงเข้าไปครับ reload ไว้ครับไม่เป็นไรครับ reload ไว้ครับใช้ ใช้พายจากป้าโอเคก็ได้ รับรอง ใส่ระเบิดเข้าไปต้องร้อยเลยครับ เดี๋ยวต่อไปจะมาระเบิดเรือกันนะครับ รับรองเรือกลายเป็นรูโบแน่ครับ ใช้พายจากป้าโอเค แล้วก็โอ้ โอ้ย ใช้ปืนสมอ ถล่มเรือให้ในแมปนี้พังอย่าให้เหลือซากเลย ย่อ ครับ ครับไปเลยกันนะครับรีบวิ่ง มันแรงขนาดระเบิดทั้งเกาะได้เลยครับ โอ้ยเย แมปจำลองการระเบิดทำลายล้างเกมแห้ง ครับไประเบิดข้างหน้าเรือต่อเลยครับ แล้วก็รีบวิ่งสิครับรออะไร แล้วก็ไปซื้อไฟเบอร์เกอร์นะครับ แล้วก็รีบวิ่งต่อเพราะไม่ได้ตั้งใจกดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ จะซื้ออะไรได้บ้างครับ อันนี้แสนห้า อันนี้เจ็ดหมื่นห้า สงสัยคนคนน่าจะลืมไปแน่เลยครับ <laughs> ยังเงินไม่พอครับ ครับ เดี๋ยวหาอะไรว่างๆทำไปก่อนนะครับ เช่นอย่างนี้ครับ ไประเบิดพวกพวก พวกจรวด พวก ยู เอฟ โอ แล้วก็ดาวนะครับ โอ้ ก็มหนึ่งเรียกมสองมสองคือมปหนึ่งเรียกปสองปสองไม่อยู่คือปสามแล้วโอ้ยแย่ ผมฝากไปกดติดตามน้องเขียนหน้า gaming สองศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ ระเบิด ยู เอฟ โอ คุณอย่าดูวัวกู กูไปทำตรงนี้นั่นแหละ โอ้ยแย่ มึงอย่าดูวัวกูละไอ้คนค่ะ อย่าดูวัวกู ครับระเบิด ยู เอฟ โอ ยังไม่เหลือซากแล้วครับ มันดูดวัวผมไปเมื่อวานครับ โอ้โห เดี๋ยวได้สิบเจ็ดเรียบร้อย นี่ดูดิจะถึงสามสิบไหมครับ แบบนี้ผมว่าไม่น่าถึงสามสิบหรอกครับ โอ้ yes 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 gaming การระเบิดแบบ gaming ฝากติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามและกดไลค์หน่อยนะครับ เดี๋ยว ไปขายต่อดีครับลาอะไรแล้วก็ต้องรีบหนีด้วยครับ ไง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 แปลผิดทาง มาผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ ฮิฮิฮิ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ ผมยังสงสัยมานานแล้วครับ lucky block นี้ไว้ทำอะไรครับ เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งครับ ครับผมสุ่มไปเรียบร้อยแล้วครับ สุ่มได้เงินมันเก้าหมื่นกว่า อย่างนี้ผมต้องเอาไปซื้อปืนใหญ่ดิครับ อืม เอาวันนี้แล้วกันปืนใหญ่กระบอกสองอืม yes ได้ปืนกระบอกใหม่มาแล้วครับ ปืนการทำลายล้าง ปืนใหญ่กระบอกการทำลายล้างครับ ผมจะไปทำลายกันต่อเลยครับ ดูการทำลายล้างมันจะเยอะแค่ไหนครับเอาเพื่อนก็มีเหมือนกันครับ ตูม โอ้โหเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยจรวดเองนะครับ จรวดมันก็เป็นอิสระของตัวเองนะครับ มันไม่ค่อยมีอิสระของตัวเอง มันโดนล็อกถึงสามชั้น แต่ตอนนี้ผมปลดชั้นแรกเรียบร้อยครับ ชั้นที่สอง ก็คือชั้นที่สาม ปลดเรียบร้อยครับ ผมปลดล็อกจรวดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นตรงนี้ แล้วก็วางพายป้าโอเคไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตูม ไปเรื่อยๆครับ วางพายป้าโอเคอีกรอบ แล้วก็ตูม ใครมายิงเก็บ ผมไม่อยู่เหมือนกันชีฟ วางพายป้าโอเคไว้ตรงนี้ แล้วก็รีบวิ่งครับ วางพายป้าป้าโอเคนี่รุนแรงจริง ที่หลังไปขอมาบ่อยๆดีกว่า ชี โอ้ได้แล้วครับได้เยี่ยมครับ ทีละแป๊บเดียวครับ ไปดีกว่า ครับเดี๋ยวจะไปทำลายพวกดาวเสาร์แล้วก็ ดาวพลูโตกันครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ผมเกลียดวงแหวน ผมจะทำลายไม่เหลือซากเลย ย่า ยิงยิงย้ายเหลือซากเอ๊ะ ต้องวางระเบิดภายเป้าโอเค ต้องไปวางระเบิดให้เยอะกว่านี้เองจ้า วางภายเป้าโอเคไว้แล้วก็รีบวิ่งสิครับรออะไร ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe เพื่อกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับบ๊ายบายท่านผู้ชมที่น่ารัก